ก่อนไปรับชมนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบดูหนังหรืออนิเมะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Zoom Platform ร้านรับหารหัสแอปดูหนังราคาประหยัด มีให้เลือกมากมายหลายแอป ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium HBO Go Disney Plus Prime Video และ Bilibili ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอเคกดละ
อืมก็ขอเริ่มก่อนบ้างเก้า
โอ้ เยอะเยอะ
อืมได้เริ่มก่อนวะ
เริ่มหลังว่ะ
เริ่มก่อนปลอมหรือเปล่าเนี่ย แย่แล้ว
โอ้ยฟอร์มดีเลยฟอร์มดีเลย
แป๊บหนึ่งเปลี่ยนสามต้องดูว่าดีจริงหรือเปล่า อุ้ยอะไรเนี่ย
ความยี
เริ่มก่อนเริ่มก่อน
แจ็คกี้ช็อตแล้ว
จัวหนึ่งครับ
แจ็คกี้ช็อต
ไลท์เป็นเอดิสเอดิสจัวหนึ่งจากตัวเริ่มแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ววะผ่าน turn ผ่าน turn
ก็เดินจั่วหนึ่ง ไรเป็นซีซีรุสจั่วหนึ่งจากตัวเริ่ม แล้วก็ได้รับ
คือชิว
ชิวควิก สกิลซีซีรุสเปิด5หาเกียร์3ไม่เจอ
เบอร์สามหากีห้า
แล้วก็สับกอง
มีมาเกรสหรือเปล่า
เหมือนจะหายังไม่เจอ
มาเจสเปกเตอร์
ได้เช็คได้ได้เช็คได้
แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงตีเลย
ปล่อยเลย
แล้วก็บวก5,000เพราะว่าไม่มีแดมคว่ำว่ะ
มันบวกวะ
เฮ้ยมันบวกช่องแวนด้วยนะ
บวกด้วยบวกด้วย
ไงเอาไว้เอาไว้เอา
<laughs> ปล่อยปล่อย
เฮ้ยริวารอดริวารอด
ซิซิลุส
ซีซีลูส
เข้า turn จัวหนึ่งครับ
ซีซีซูส ซีซีซูส
ไลท์เป็น ซูไลมาน
ดูเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
อู้
ลงมาเปิด top 7
สุไลมานโช
เฮ้ย
กุงโชกุง
ร่างนี้ด้วย โอ้
สุไลมานร่างโชกุง
อ๋อร่างนี้มันเอาไว้ยืนเรียแล้วใช่ไหม
ร่างนี้ยืนเรียแต่อยากได้การ์ดแต่อยากได้การ์ดเอามา ride ตอนนี้
อ๋อ มันก็เอาสไลมานดีดใช่ไหมถ้าสมมติได้ร่างสอง
ใช่แล้ว
สุไลมานร่างคอ
แต่นี่มันร่างแรก
เสียว
เฮ้ยผลให้ด้วยเลยก็ได้
เอาตัวอะไร
ไวโอลีนไวโอลีนตาม step
สตาร์ไลท์ไวโอลีน
ลีนกินลีนน้ำม่วง
น้ำม่วง
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกเป็นบ้า <laughs> ตัว soul charge ตัว soul charge
โอ้แมงกือแมงกือ
มังกรมังกร soul charge
อยู่ไหนวะ
แมงกือ
อยู่นี่
ลงข้างนี้ดีกว่า
แมงกือน้อง
เรียบร้อยแล้ว
เมื่อลงโซชาร์จฮิลหนึ่งใบ
มาสับกอง soul charge หนึ่งใบถ้าโดน trigger จะได้บวก10,000
อ่ะโซชาร์จฮิล
ไป ไม่ใช่เหรอ แล้วก็เอามาช่อง rear guard วะไม่มี dam หงายบวก15,000 เรียบร้อยแล้วจู่โจม20,000
หนักอยู่ เฮ้ยไม่อยากยกว่ะ
เลย
คิดยังไงคิดยังไง
พูดได้ดีพูดได้ดี เปิดด้วยข้างนี้ก่อนนะ20,000 20,000
20,000ขอ15,000 15,000ไป
ไม่คิดว่ายกเลยเกียร์ซิงไม่ได้
แวนการ์ด ยกด้วยวะโซบาหนึ่ง แล้วก็นำเรียกาศหนึ่งใบขึ้นมือริวาโร่ไป
ยกอะไร อูดีบาโรล
บวก 5,000
บวกอีก 5,000 เข้าเลย
เช็ค ไม่มี
โอ้
เช็ค draw trigger พลังแวนการ์ดโจหนึ่งใบ
เก เอียสเลมานคอเสียวเฮีย
เอาไม้โจมตีมา
เหมือนมันจะแรงเกินไปว่ะ
38
เว้ย
บัตเตอร์เบด
เกินนี้
โอ้ยเกิน
นี่พลังแวนแล้วก็อันนี้จั่วเข้าเทิร์น
ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นจั่วหนึ่ง
สเลมานคอเสียว
หนักไอ้เหี้ย
มือหนักเหรอ
เมื่อลงสนามต้องกดสกิล Blaster Blade สักหน่อยวะเพราะว่า ถ้ากูลงดาร์กมาก็ไม่ได้อยู่ดีออโตบาร์โซบาร์ยิงแถวหน้าหนึ่งใบ
ฮ่าเอาไหม
เรียบร้อย
เฮ้ยนี่ไงฟอยตาราง
ฟอยตาราง
ลงเมื่อลงสนามสกิลของอาเลนเคาน์เตอร์บาร์ คอมือหนึ่งใบ คอมือหนึ่งใบที่เกรดไม่เกินแวนการ์ด ขอเป็น ริวาโร่แล้วก็ได้จั่วหนึ่งใบบวก 3,000 แล้วก็สกิลริวาโร่เมื่อลงจากมือโซบาร์หนึ่ง
คอมโบคอมจอย
เซอร์เกตสองลงมา
บาสเตอร์ดาร์กหรือเปล่า
ดาร์กอยู่ไหนดาร์กอยู่ไหน
ไอ้ดาร์ก
ดักดักดำเหรอดักดำ
แบล็กแบล็ก
โอ้
บาสเตอร์แบล็ก
แล้วก็
เฮ้ยไม่อยากลงเรียเพิ่มคีย์อะ
อยากดูแท็กเกียร์กว่า
ลงเรียอีกหนึ่งใบมันได้คีย์เลย
ลงที่ลงที่
สักนิดสักนิด
เฮ้ย มันเอาแล้วไม่มีแดมหงาย
เปิดห้าไว้สับกอง
เปิด
ด้วย
เลยวะ
ห้าเพื่อสับกอง
แล้วก็ไม่มีแดมหงาย
ไม่มีแดมตัวนี้ บอกว่าไม่มีแดมหงายจะบวก 5,000
เอ๊ะมันแรงอยู่นะ
แย่แล้ว เชื่อถ้ามันเอาไปบูทแวนแรง
เออหรือจะบูทแวน
ดู โดนชี้ตึงๆไงเดียว
ต่อ 5,000 ก่อนต่อ 5,000
ขอพันก่อน
เทคสตาร์ไลท์ไวโอลีนมาไม่มีแดมหงายอยู่ตอนนี้เกียร์สองสามารถ intercept จากแถวหลังได้ด้วยและได้รับ
โดนขี้ตึงๆ
boost เสพ
โดนขี้ตึงๆไงน้อง
หมื่น 23,000
โดนขี้ตึงๆไงน้อง
23,000 สองเอ้ยสกิลของบัสเตอร์เบดว่ะถ้ามีเรียกาศ4ใบหรือมากกว่าจะบวกคลิอ่ะสีเหลือง
23,000เป็น 33,000
บวกคลิบวกคลิ
ทำไงโต้ทำไง
มันไหล
จับมันเองใช่ปะ
สิ่งนี้ Perfect Guard แบบ Critical
30,000จะเป็น 40,000
ครีเซนติเนล
มิดละมิดละ
ไม่เยอะ
มิดดาวอะ
ไม่มี
Sentinel แบบ Critical
อีบาโรล
21,000 21,000
ปล่อย เอื้อ ไม่นะ
จบเทิร์น
โอ้โอ้ my god ใช่ปะ
เทิร์น จัวอู้
โอ
เฮ้ย
้
ดีหรือเปล่า คิดก่อน
อะไร
เฮ้ย เล่นล่างนี้ก่อน เล่นล่างนี้ก่อน
เฮ้ยใจเย็นเหรอวะ
ใจเย็น ใจเย็น
เย็นเตร็มว่าเย็นเตร็ม
เดี๋ยวได้ฟอนต์ก่อน
ได้รับอะไรได้รับอะไร
ไม่ต้องแล้วคิดก่อน ช้าว่ะเกมนี้มันช้า
อู้ เบียดเบียนเบียดเบียน
ข้างข้าง
เบียดเบียนทรัพยากรเลยมิตร
skill เอามาคว่ำหนึ่ง ทิ้งหนึ่งไว้ ทิ้ง แล้วก็ค้นเกรดสองจากกอง
โซชาร์จด้วยโซชาร์จ
ดีดี แล้วก็
เบรฟอร์
อู้ คนไว้ขึ้นมือก่อนลาโมรักลาโมรัก
กันไว้กันไว้
กันไว้
ลำรักกี่ใบสอง
ใบเดียว
แก้ไว้ดีกว่ากันเลยวะ
อ๋อต้องรีบค้นก่อนนะเหี้ยเดี๋ยว
รีบค้นก่อนแต่
มันลงแดม
แก้ไว้ดีกว่ากันวะ
เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวโดนกักแดมเอานี่เลย
เฮ้ย
ริวาโลสองใบมาดองไว้บนมือ
บ้า
บาแล้วบาแล้ว ลิบาโร
แล้วก็ ลงเลยก็ได้ริวาโล โซบาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่ง
กูเอาอะไร
มังกรมังกร
แมงกรอ่ะ
ชอบโซชาร์จเหรอวะ
เข้าโซชาร์จเข้าโซชาร์จ
ชาร์จฮิวไหม
แล้วก็สับต่อ
ลงข้างไหน ลงนี่แล้วกัน
อุปกรณ์ต่อตูดกัน
โซชาร์จฮิลหนึ่งใบ สกิลเมื่อลงสนามโซชาร์จฮิลหนึ่งใบคอยดู
ไปโซชาร์จหนึ่งใบถ้ามียูนิตอื่นในครอบเดียวกันวะ อู้เชี่ยถ้ากูไลท์ไอ้นั่นมันได้ไปแล้ว
ลายร่างใหม่จบแล้วไอ้เหี้ย
แล้วใหม่ก็จบแล้วไอ้เงย
ไอ้น้องไอ้พี่
ลงสุไลมาน
สกิลสตาร์ไลท์
แล้วก็ skill เอามาบวก 15,000
แค่ตัวเองวะ
ไม่มีแดมหงาย แล้วก็สตาร์ไลท์วอลลีนว่ะเกรด2ได้ boost แล้วก็ intercept จากแถวหลังได้
โอ้ครั้งนี้เรียเบาอยู่เรียเบา
เปิดด้วย van ก่อน เผื่อได้ฮิวจะได้ฮิวได้
เดี๋ยวเออไม่งาน
twin drive ว่ะ first check draw trigger ว่ะ
โอ้ draw
มี PG ด้วยกันมาเจสอะพลังสุไลมานอยู่หนึ่ง
ร้ายอยู่ กันมาเจสเปเกอร์
second check ไม่มี
หนึ่งแดม
ซีซีลุย
หนึ่ง dam เท่านั้น
ฮิว
เฮ้ยฮิวได้เหมือนกัน
พลังแวนฮิวได้
ได้ฮิวคืนวะ
ได้บวก11,000
พลังบลัสเตอร์เบลด
พลังไอ้เบรก
เฮ้ย ว่าลอง30,000ตีไอ้ดาร์กดู
เฮ้ย
โอ้ โดนเสียวะ
ตาย
อ่ะสุไลมานตี vanguard soul blast หนึ่ง
สุเหรา
ยก rear guard หนึ่งใบขึ้นมือได้แล้วก็จะบวก5,000
สุเหราอ่ะ
35 vanguard
สุเหราดีแวนการ์ด
ขอเท่าไหร่วะขอ15,000อ่ะ ให้ควิกชิว20,000
ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นจั่วหนึ่ง
เริ่มเทิร์น สแตนเรียกา อู้
แล้วก็ทำการไร้เป็น Majesty Spectre
มาเจสเปกเตอร์
Imaginary Gift หนึ่งใบ ไว้ที่ข้างนี้แหละที่โต้มี PG กูเห็นแล้วใบนึง
มี GDP เหรอ
เฮ้ยดาร์กมาแล้ว
ดักดำ
เบลด
โอ้ เบลด
แต่สุไลมานเทคมันไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่ กดดีไหม
ต้องโซด้วยถ้าใช้เบรก
เออว่ะ
เอ้ยแต่มันดูดขึ้นได้นี่หว่า
แต่มันก็หยิบคืนอยู่ดีว่ะ อย่ากดเก็บไว้ ข้างนี้ทำอะไรไม่ได้นี่ว่ะเฮ้ยไม่ต้องกดแต่กูตีไง
เออไอ้ดอก
ตายตายปล่อยตายเลย
21,000 skill มาเจสเมื่อตีเลือก rear guard 2ใบนำเข้าสู่ soul จากนั้นได้รับ Imaginary Gift Force 2ใบ
ปั๊มฟอนต์หนึ่งแข่งกันแล้วฟอนต์มันก็หมดไอ้
เอาใบหนึ่งไว้ที่ ข้างนี้แล้วกัน
ข้างแวนแล้วข้างแวน
แย่แล้ว
แล้วก็จากนั้น Continue ถ้าใน soul มี Blaster Blade และ Blaster Dark จะบวก1 cri และถ้าอยู่บนช่อง van จะบวก 5,000 บวกได้ด้วย ก็จะเท่ากับว่า เป็น เท่าไหร่วะ21 31 36 36 3 36 2 cri 3ได้
ไปมองการตรงนี้ไง
อ้าว พลังข้างนี้ได้จั่วหนึ่ง คีแวนพลังข้างนี้
สามแดม
3 dam 20,000
ใบที่หนึ่งพลังแวนการ์ดใบที่สองพลังแวนการ์ดใบที่สามพลังแวนการ์ด What the fuck
แต่เหมือนยังตีเข้าอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
เป็น18 18 28 38 48 58ว่ะ
58,000นี้43,000
ขอ15,000 20,000
ขอ20,000 heal trigger
จบ turn มึงดูดิเฮียโต้แม่งตก3 trig กูยังตีเข้าแม่งฟอนต์มันเร็วไอ้
จู
แรงฟอนต์มันเร็ว
ร้ายแรงเกิน
แต่กูกำลังจะโดน2 cri แล้วเพื่อน
ไร อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาเอามา
ได้รับสิ่งไหนรับสิ่งไหน
ฟอสลองแปะแวนสักหน่อยแวนมันเบาเกิน
เดี๋ยวมันไม่กดดันแน่
เดี๋ยวมันไม่กดดัน skill แวนการ์ดก่อนเลย
หนึ่ง
อย่างว่าไวเขาหนึ่ง soul blast หนึ่ง แล้วก็ ชุบจากหลุมหนึ่งใบแล้วก็จากกองหนึ่งใบ สุไลมานเจอมา
ไม่อยาก soul charge heal
เออ
ไอ้ soul charge heal อยู่บนมือนี่หว่าไอ้
อยู่บนมือ
จากกอง เอาตัวอะไรลาโมรัส เอามาผ่านเอามาผ่าน
อู้ระบบบาสสองเลยว่ะ
ผ่านบาสผ่านบาส
บาสสองเลยว่ะ
อยู่ดีๆตัวที่ออกแบบเทคมาได้โง่ๆก็เข้ากับ deck เอามาเฉย
เออ
เอานึกภาพสมมติยังไม่มีอัลไมแล้วมึงมาอ่านตัวเนี้ยแบบ การ์ดอะไรวะเนี่ยแบบ
เออก็จะบาสหมื่น
มีเลีย5ใบ counter blast 60,000
มีเรีย5 ล้านใบ มีเรีย5 ล้านใบก็ต้องปั๊ม Excel อีกรอบนะ
แล้วก็ skill ลาโมลักเลย counter blast หนึ่งใบถ้ามี unit 5ใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งบวก10,000แล้วก็อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสองรอบ
บวก 20,000
บวก20,000แล้วก็ตอนนี้ skill เอาไมเกรด 3 ติดละ
ถ้ามีเรีย 5 ใบก็ต้องปั๊
ถ้าใน damage zone ไม่มีการ์ดหงายอยู่
ม Excel
unit เกรด2ทั้งหมดจะบวก10,000แล้วก็ได้รับ shield บวก5,000แล้วก็ถ้ามีเกรด3อยู่ใน
4,599,994 ใบ
soul
ไอ้
จะบวก critical ให้ด้วย
195 เลย ไอซีว่าไอ
บวกหมื่น
มันจะมีช่องเรียห้าช่องแวนอยู่ไม่รู้
แล้วก็ สตาร์ไลท์โบดีนว่ะเกรด2ทุกใบได้ boost
มันไม่ได้ขอเรียห้าใบเหรอ
intercept แถวหลังได้
ไม่ดิมันขอช่องเรียหรือขอเรีย
ได้บูทด้วยใช่ไหม
ได้ boost ด้วย อ่ะเปิดก่อน
ไอตัวนี้คีย์เดียวด้วย
ถ้ามันขอเรีย 5
คีย์
อ๋อ
ล้านใบมันก็ไม่ต้อง
เดียว
ปล่อยเลย
มาใบ อ๋อ
ออกคีย์ดิ
อ๋อไอ้เหี้ยช่องเรีย5
หนึ่งใบ
ล้านใบ
สองใบโอ
หนึ่งแดม
มัน้จะลด 95ป่ะ
หนึ่ง dam
โอ้มาเจสเปกเตอร์
ไอ้เหี้ย ไม่งเป็นตัวปัญหาเลย เงี้ยมัน
เบาๆก่อน
เบาเหรอวะ1 2 3 4 5 50,000
50,000
โอ้ยอัน
ข้างนี้เท่าไหร่โอ้
60,000
ข้างนี้
ร้ายแรงเกิน
เท่ากับ PG เท่านั้น ข้างนี้ PG ข้างนี้ต้องกันสดเท่าไหร่นะ
50,000
เฮ้ย อย่าลืม 50,000อันนี้จะเป็น18 28 38 38บวก10,000 48 48บวก5,000 53,000
60,000
อยู่ตรงนี้
สอง critical
PG
อู้มันเบรกไว้ จบแล้ว
เบรกเกอร์เหรอ
ยังบวกหมื่นอยู่วะตอนนี้
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
ก็เทิร์นจุดหนึ่ง อาจจะต้องบายบายแล้วก็
ลงทับ
เฮ้ยหาเพิ่มเมื่อลงเปิดท็อป5หาเกรด3
ถ้ามันเจอนะ
ไม่เจอ
แย่แล้วป้องกันยังไง
แล้วก็ลงอะไรสักอย่างไปโดนดุ ลง เบดิเวียแต่ไม่มีเคให้กดสกิล18,000โง่ๆ
ลาก่อนลาโมรักนายไร้ประโยชน์แล้ว บวกชิวหมื่นวะเอ้ยบวกชิว5,000เป็นชิวหมื่น สองสาม
21 31 36เมื่อตีนำเรียกาศ2ใบเข้าสู่โซ
ได้รับ
ได้รับคอส2ใบ
หมดยังวะ
เหลืออีก
มาจะไถเหรอ
เลือกที่จะไว้ช่องเรีย ที่โต้มันยังไม่ใช่ PG นี่หว่า ช่องเรีย2ใบช่องเรีย2ใบบ้า
แย่ละ
เท่าไหร่วะPG
36ใช่ไหม แล้วจัดการนี้ก่อน
21 31 36 36 3ได้
ไรอยู่
28,000 38,000 intercept เป็น 48,000
2ได้
58,000
2ได้เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีแล้วมันได้แค่4มันได้แค่5 6เฮ้ยเดี๋ยว36 46 56 66 3ได้เข้า
สามได้
อ้าว
สามได้สามได้
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้บอด
โอ้โห
พลังข้างนี้ลืมไม่ได้
อู้กัดยังไงไอ้โต
แล้วก็ตัวนี้จะบวกคีด้วยเอาสีเหลืองเป็นครี21 31 41 51 61 71ว่ะ71 2ที
GDP
Perfect Guard
อี
ทิ้งสไลด์มาลีน
จบเทิร์นเลย
คำนวณผิดพลาดเหรอ
Stand draw
มีการคำนวณผิดพลาดเกิดขึ้น
ไม่ ride ว่ะ ได้เวลาแล้ว
โดน2คีทุกเลน
ลงมังกรมา
แมงกึง
ลงมา soul charge หนึ่งใบได้ ถ้ามีอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ถ้าชาร์จโดน trigger จะบวก10,000ว่ะ
นิว
ไม่โดน ไม่โดน
โอ้
เศร้าเศร้า
ดัน เดินทิกเดินทิก
ลงนิวาโนไม่มี dam หงาย จ่าย cost ด้วย soul blast แทนว่ะ
ลิบาโร
soul blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง
เอาเลยเอามังกรมาอีกหมดแล้วนี่หว่า
ดูรีดกองก่อนรีดกอง
มังกรมันใส่แค่สอง
สุเหร่ามานสุเหร่ามาน
เอาสุเหร่ามาเอ้ย เดี๋ยวใบเดียวนี่หว่า
สุเหร่ามันคืออะไรวะ
มันเหมือนเป็นชื่อ
มือกี่ใบ
ตำแหน่งหรือชื่อสถานที่อะไรกันไม่ได้
สุเหร่าคือไอ้นั่นหรือเปล่า เหมือนภาษีอะ
อ๋อ
เอ้ยใช่ไหมวะอันนั้นมันจำกรอบหรือเปล่า
จานกรอบอันนั้น ภาษีอิสลาม มันสุเหร่าคืออะไร
เรา turn หน้าเราไม่มีทางรอดจากมาเจสแน่นอน
คือตำแหน่งอะไรสักอย่างหรือเปล่า ไม่รู้
ลาก่อน ลงครับ
แรงชิบหายเลย
แล้วก็
อ๋อ
ที่ออนว่ะ ใน turn คุณอยู่ในนี้บวก10,000แล้วก็เทคเอาไมล์ว่ะ เกรด2ทุกใบได้รับ
อ๋อไอ้เหี้ยสุเหร่าไอ้เหี้ยมันเป็นไอ้เหี้ยภาษาไอ้เหี้ยมาลายูของมัสยิดไอ้เหี้ย
บวก 10,000ชิวบวก 5,000 ทำอะไรไม่ได้วะ ได้แค่นี้ เราชาร์จไม่โดน trigger ด้วย เปิดด้วยแวนการ์ดว่ะ
เท่าไหร่
43,000
ร้ายแรง แต่ว่าข้างจะแรงกว่า
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เฮ้ย
ระหว่างว่ามือแม่งกันไม่ได้สักเลนเลย
เช็ค หนึ่งใบ สองใบ โอ้โห ไม่มีเลย
หนึ่งแดม ชิบหายแล้ว
ข้างไหนเบา ข้างไหนแรงกว่ากัน พอๆกันเลยวะเนี่ย มังกรโจมตี
เท่าไหร่
โอ้ย
แมงกร
20,000 30,000 40,000 สองคิ ใช่ปะ50,000ดิ
แมงกร
18 28 38
โอ้ยกร
เท่าไหร่นะ50,000
50,000
อันนี้18 28 38 48 58
โอ้
ไลบานโจมตี
เรา
2แดม
เอ้ย
ตาย
ไอ้น้องชนะมาเจนได้แบบเป็นไปได้ยังไง
ไลฟ์
โอ้ เกือบอยู่
มือหมด มือเลย
เหลือมาเจส